อยากสอบบรรจุเป็นพนักงานกกตรายได้รวมกว่า 31,000 บาทต่อเดือน ต้องสอบวิชาอะไรและมีคุณสมบัติอะไรบ้างไปฟังกัน พนักงานกกตนะครับไม่ใช่ข้าราชการแต่เป็นพนักงานขององค์กรอิสระ โดยเป็นองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมและจัดการการเลือกตั้งและประชามติให้เป็นไปอย่างสุจริตและก็เที่ยงธรรม โดยพนักงานกกตนะครับก็จะมีค่าตอบแทนต่อเดือนแบ่งออกเป็นเงินเดือน 19,500 บาท ค่าครองชีพ 4,000 บาท และเงินส่งเสริมประสิทธิภาพอีก 7,500 บาท รวมเป็น 31,000 บาทต่อเดือน ซึ่งสูงมากๆหากเทียบกับการทำงานราชการโดยทั่วไป โดยผู้ที่จะสอบเป็นพนักงานกกตได้นะครับจะต้องสอบผ่านกพภกแล้วเท่านั้น และวิชาที่สอบนะครับนอกจากจะเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งที่ตนเองสมัครสอบแล้ว ผู้ที่อยากจะสมัครเป็นพนักงานกกตจะต้องสอบวิชาต่างๆ ได้แก่ ความรู้ในหลักวิชาการทางด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและก็ระเบียบที่ใช้ปฏิบัติงานต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น กฎหมายปกครอง ความรับผิดทางละเมิด ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ หรือว่าระเบียบสารบรรณเป็นต้น นอกจากนี้นะครับผู้ที่จะเข้าสอบเป็นพนักงานกกตจะต้องสอบความรู้เกี่ยวกับนโยบายแห่งรัฐ แล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ข้อมูลเหตุการณ์ปัจจุบัน รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับองค์กรกกตและอำนาจหน้าที่ของกกตใครที่สนใจสมัครเป็นพนักงานกกตนะครับ ตอนนี้กกตก็เตรียมเปิดรับสมัครกว่า 10 ตำแหน่ง 231 อัตรา ครอบคลุมคุณวุฒิปวช ถึงปตรีทุกสาขา งานมั่นคง สวัสดิการดี รายได้สูง ใครสนใจห้ามพลาด สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 28 พฤศจิกายน 2568 ที่เว็บไซต์รับสมัครงานของกกต ส่วนวันสอบยังไม่ประกาศคาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้า ส่วนใครที่สนใจอยากได้ติวเตอร์ติวสอบกกต สามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย